บ้านน้องฝ้ายกันนะคะน้องฝ้ายไม่ค่อยได้พาไปดูบ้านน้องฝ้ายเลยเนาะมาถึงแต่บ้านพี่บัว นี่นะคะ ตรงนี้บ้านพี่บัวอันนี้เป็นศาลาหมู่บ้านแล้วก็แยกเข้ามานี้นะคะ ก็จะเป็น ทางเข้าบ้านน้องฝ้ายนะคะ ไม่รู้มีคนอยู่หรือเปล่าโอ้ยสับปะรดกองโต
เตอ
เตอแม่ไปไหน แม่ซักผ้าอยู่ <laughs> โอ้ยยานี่คือสวยแท้เอา
ครับผม
ลงก่อนวะ นูนพี่ฝ้ายกับพี่เย็นยืนโยกอยู่นะคะ
เย็นหยกไปสิเอง
โยกเมื่อยไหมพี่เย็น นี่นะคะสับปะรดกองโตนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณแม่นะคะที่เมตตานะคะก็ พี่ฝ้ายก็ได้แบ่งให้กับ สองสาวด้วยนะคะ
เยอะไหม
แล้วก็จะมาขนไปให้สองสาวนะคะ
ไลเหรอ แอร์หังช่วยชิมระบบ
นะ
แอร์หังชิมระบบ
ไป
มันเนี่ยเพื่ออุ้มอันหนึ่งเดียวแต่ไอ เราได้ดู แล้วก็โคจะเองในเตอร์
ไหน
นู่นหน้ารถปิกอัพขาวมันเหลือไหม
นู่น หมดแล้วเหรอหมดแล้ว ดูพี่ฝ้าย สบายใจเลยพี่ฝ้ายพี่เย็นก็ยืนโยก ไหนโอ้ มีอยู่ เอาทางนี้ก่อนเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นกองที่อยู่นานแล้วเดี๋ยวมันจะเสียก่อนนะคะ เอาทางนี้ก่อนอันนู้นกองโตนู้นเป็นอันใหม่นะคะ ที่ลงใหม่เราก็เอาแบ่งเอา ตัวนี้ก่อนช่วยกันกินก่อนตัวนี้ <laughs> อันนี้ลงนานหรือยังนี่ฝ้าย ทำไมมันอันนี้เทะ นะคะก็ขอบคุณ คุณแม่ใหม่นะคะที่มอบสับปะรดให้กับน้องช้างนะคะ ได้แบ่งกันนะคะ ได้ทานบรรเทาไปก่อนนะคะช่วงนี้ก็ เปลืองหญ้ามากเลยประกายนะคะไม่มีต้นสับปะรดเลยนะคะไม่มีสักต้นนะคะ
มองนอน อยู่ป่าดนได้
ฝ้ายวันนี้ไม่ไปป่าบ่ วันนี้เป็นช้างบ้านใช่ไหม วันนี้เป็นช้างบ้าน แม่กว่าน้องฝ้ายนะคะ บอกให้ประกายแก้วมาแบ่งเอาสับปะรดนะคะ ประกายไม่มีสับปะรดสักต้นเลยนะคะ บ้านพี่ฝ้ายกับบ้านพี่เย็น เอาสีน้ำตาลเหรอ หลังคาสีน้ำตาลเหรอ
เอ๊ะสีฟ้า
โอ้หลังคาสีฟ้า อันนี้ ครอบสีน้ำตาล
ใส่กรอบมันเฉยๆ
อันนี้มันโดนฝนด้วยเด้
อาจารย์โดโดไหม
ต้องทำร่มไว้
ขนมประกันเรา
เดี๋ยวร่องกับไอ้บักกัวเลย
ลองในคุมโดกเอาเกี่ยวไอ้เกาะ เอาให้มันกินก่อน มันโดนแดดแล้วทีนี้มันก็เลยนั่น
มันโดนแดดโดนฝนไง
แล้วมันก็เลยอันนั้นไอ้ก็เลยอ่ะ มันก็เลยเก็บไว้ไม่ได้นาน
โอ้ยสงสาวแค่มือเดียวเท่านั้นแหละบ่เหลือ
ไอ้เสือกเลย
ขนมบ่เคยเสอ อาเจียงขนมจามบ่บื้น นายหาลูกมากินหน่อยวะ อันลงไหมไม่มีลูกบ่
เอาไปทำคิว เราจะแสงให้ไป5 ทุ่ม
หอโอนะหอพัทยานะ
ฮะ
หอชัยภูมิในพัทยา
ชัยภูมิบอกเกิดพัทยาเลย หมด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 
อันนี้เราจะเอาอันลงก่อนนะคะไปกินก่อนเพราะว่ามันเหลืองแล้วเนาะเดี๋ยวมันจะเสียนะคะ
มันโดนฝนบ่อยโพด
เรา
เอาไปกินวะ
มันกินได้บ่
ดงออซัมยังดี ยังดีทุกอย่าง
นี่ ได้ลูกด้วย <laughs> อันนี้แม่ควานเด้อจะกินเอง <laughs> ปลากายเขากินไม่ได้เด้อเป็นลูกอย่างนี้นะคะเดี๋ยวท้องเสียถ่ายท้อง ดงออซัมมันน่ะใหญ่เปื่อยแล้วอยู่ นี่
นะ
นี่ เฮ้ยไม่ จะไปพาคลึงออกเอาฟังดี <laughs> อยากกินสับปะรดอ่ะ นู่นเด้ลูกหนึ่ง
นะ
นั่นเด้นี่อยู่ในต้นนี้นี่ นั่น
อันนี้ยังดีทุกอย่างจริงๆแบบนี้
เสร็จประกายแล้ววันเนี้ย ประกายผู้กินจุ
การแบงก็เป็นยังไง อันนี้ก็แบ่งได้คนละรถเข็นก็เอาไป
เออชิดนั่นว่าแล้วตัว
ทุกอย่างจบ
เอา
จบทุกอย่าง
มี
ต้องมันต้องเอา
ลูกดิบอย่างนี้เราเอาไปตำกินได้เลยนี่
เป็นไรคุณ
นี่
กี่คืนมวยอันนี้
แต่ข่อยก็บ่เคยกินตำดอกตำสับปะรด
โดดจนว่า อาแตกยอดออกแล้วนี่
เอาไปปลูกซะ
คนเยอะ
เอายอดไปปลูกก็ได้นะแต่อิมเขาปลูกอยู่นะอยู่ป่านู้นน่ะ ไม่รู้จะขึ้นไหม
ปลูกตัว แต่ตื่นเล่นกันนะป่า ชีวิตดับศูนย์ เพราะมันไม่มีน้ำ
นั่นแหละเราก็ไปปลูกหญ้าไว้มันก็ตายหมดแล้ว
ฝ้ายมันกินแบบไม่ต้องเก็บเลยต่อให้เน่าก็ไม่ต้องเก็บ
นี่นะ
ไอจานละเอียดครั้ง
เจ๊คือโนบคือเป็นจาลนาจะดุนอะไรเนี่ยก็ใส่นะ
วางๆเลยจะโดยคนนะ
ต้นทอนนะ
อาจารย์ต้นอ้อ
เขาว่าบ้านอะไรนะ
เว้นระยะเนาะยาบ้างตอนบ้างสับปะรดบ้าง
เอาใส่ลูกให้ข่อยน้ำแหน่ เพื่อจะเอาไปพากิน
ตอนแรกมาเอาอีกก็ได้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องฝ้าย <laughs> ที่แบ่งต้นสับปะรดให้กับสองสาวนะคะ เดี๋ยวเราจะขนกลับบ้านเอาไปให้สองสาวนะคะ
พอเนี่ยขึ้นเดาเนี่ยดงสามเอง
เพราะว่ามันโดนแดดไงมันเลยเปื่อยเร็ว ต้องกดโลมันไอ้น่ะเขาก็โนโดดหนึ่งโลงได้โดดหนึ่ง โลงเหล้านะ
ไม่มีเหยือกเราเด้
บอกว่า
อ่ะพอก่อน
มันไม่มีเหยือกเรา
เต็มรถแล้ว
แดงไปไหน ผมกินดูเลย
ไหว เรามีที่ข้างโบสถ์
ว่าลุงเอสังกะสีเตี้ยๆจะว่าเนาะ
สังกะสีเก่าก็นี่ตั้ง 3-4 พันได้นี่
เออ
สังกะสีทั้งหมด
สังกะสีก็ใช้ว่าจะถูกเด้อ เห็นไหมบ้านใบบัวเขาเอามาทำอันนี้นะ ไปก่อนนะ ขอบคุณค่ะ
อีฝ่ายเครื่องไงนะแน่นอนคือนอนดึกดีเลย
<laughs>
เขาจะนอนตลอด24 ชั่วโมง
จะหลับ กลางคืนหลับไหม เอา คือหลวงสุดทางเลยล่ะ
ล่วงหน้านกไหม
โอ้ยรถเราก็อยากเลยอยากเลย
วู้
ลงอยู่แล้วนะ
ค่ะตอนนี้ก็ได้ต้นสับปะรดแล้วนะคะอันนี้จะเอาไปให้สองสาวกินก่อนนะคะในช่วงกลางวันวันนี้นะคะ ก็ แม่ควานน้องฝ้ายบอกว่าถ้าหมดแล้วก็มาเอาเพิ่มอีกได้โอ้ พิษร่วงเต็มเลย โอ้ย <laughs> นู่น ร่วง วันนี้นะคะพามาทัวร์บ้านพี่ฝ้ายนะคะนี่ ตาเอ็นไปไหน อาเนยอาเนย อาเนยไปสูบสระพาพญานาคโอ้ไปสูบสระไปสูบน้ำเข้านา นะคะ อันนี้บ้านพี่กำไลนะคะ บ้านแม่กำไลจ้า นี่เพิ่งสร้างเสร็จเหมือนกันนะคะ เนี่ยวันนี้พาทัวร์หมู่บ้านหนองอีคูนเลย ไปบ้านพี่ฝ้ายมานะคะ ไปเอาต้นสับปะรด อันนี้บ้านพ่อใหญ่คำเมืองนะคะพายคำเมือง <laughs> รถเขามาดับอยู่หน้าบ้านน้องขวาน สตาร์ทบ่ติด อันนี้บ้านใบเฟิร์นประกายแก้วค่ะนน จอดในร่มก่อนนะคะ ตอนนี้บ้าน ก้อนทองนะคะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะ พี่ก้อนทอง นี่สับปะรดถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปให้สองสาวรับประทานกันดูนะคะว่า สีแซ่บบอ ไม่เคยกินสับปะรดมาเป็นเดือนแล้วนะคะนี่ ถึงแล้ว ชิมก่อนชิมก่อนนะคะ <laughs> ประกายสวัสดียังไงคะ เยอะ <laughs> หนูยืนหิว ช่วงกลางวันเราก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะอยู่กันแบบนี้นะคะ คือยังไปไหนไม่ได้เนาะ สองสาวยิ่งเข้าป่าไม่ได้เหมือนเขานะคะ แต่จะมีบางช่วงที่เราก็พาเดินอ้อมหมู่บ้านออกกำลังกายนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ติดภารกิจหลายอย่างนะคะ เลยยังไม่ได้พาออกไปไหนนะคะ ช่วงกลางวันนะคะสองสาวอยู่แบบไหนก็ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ก็โชคดีหน่อยนะคะ ได้มีพื้นที่หลบแดดหลบฝนนะคะ แซ่บหลายค่ะ ขอบคุณสับปะรดจากแม่ใหม่นะคะ ที่เมตตานะคะ พวกเราชาวช้างตกงานน้องอีคูนนะคะ ท่านเมตตาช้างตกงานช่องเล็ก ๆ นะคะ ช่วยเหลือ มา อุดหนุนผลไม้แล้วก็นะคะได้สั่งสับปะรดนะคะ มาให้กับ บ้านพี่ฝ้ายนะคะ แล้วก็แบ่งปันนะคะ เพื่อนช้างในหมู่บ้านของเรานะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พอได้ทานสลับกับหญ้านะคะ ก็จะได้ไม่เปลืองหญ้าเท่าไหร่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้น้องขวัญก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ